เฮ้ย คนดูทำไมไม่กดแจ้งเตือนหรือเปล่า ตอนนี้ไม่ต้องห่วงนะครับผมตอนนี้คลิปใหม่ก็จะมีคอนเทนต์แบบไอ้ Toilet Tower Defense แล้วก็ Pet Simulator เก้าสิบเก้า ด้วย ซึ่งถ้าแจ้งเตือนมีปัญหาก็ก็ยกเลิกติดตามก่อนแล้วก็กดติดตามใหม่ด้วยนะครับผมจะได้ ดูคลิปของไอ้คอนเทนต์แบบ Toilet Tower Defense แล้วก็ Pet Simulator เก้าสิบเก้า ของผมด้วย ก็อย่าลืมนะครับผม แล้วก็ส่วนสตรีมแล้วก็จะลงสตรีมประมาณวันอังคารแล้วก็พฤหัสด้วยนะครับผมในเวลาหนึ่งทุ่มจนถึงสองทุ่มครึ่งด้วยนะครับ เกี่ยวเว้นวันเสาร์นะครับผมเพราะว่าจะไลฟ์แบบยาวๆเลยดีกว่านะครับผมเพราะว่าจะมีอัปเดต map ไอ้ Pet Simulator เก้าสิบเก้า ด้วยนะครับผมแล้วก็ถ้าไม่มีอัปเดตวันเสาร์ใน map Pet Simulator เก้าสิบเก้า ก็เดี๋ยวผมขออนุญาตประมาณหนึ่งทุ่มครึ่งจนถึงสองทุ่มครึ่งด้วยนะครับผมเพราะว่าเหมือนไลฟ์วันอังคารหรือก็วันพฤหัสที่แล้วนะครับผมก็ตามนั้นเลยนะครับแล้วก็ส่วนไลฟ์พิเศษก็เดี๋ยวบอกก็ได้นะครับผมจะผมว่าจะไลฟ์พิเศษหรือเปล่าเนาะก็อย่าลืมนะครับผมแล้วก็ก่อนที่จะไปดูคลิปก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับผมจะได้เป็นกำลังใจให้ทำคลิปของผมด้วยนะครับแล้วก็ถ้าพร้อมแล้วก็ไปรับชมคลิปกันได้เลยนะครับผมไปกันเลย
ต้องสวัสดีครับผู้ชมด้วยครับอยู่กับช่อง ArmNawaphat TH ครับผมวันนี้อยู่ในเกม Roblox กับ map Toilet Tower Defense ครับผม ซึ่งอันเนี้ยก็ ก็หลังจากที่ได้รีวิวเจ้าตัวไออะไรนะ ไอตัว Future Clockman ไปแล้วใช่ไหม ซึ่งอันเนี้ยวันนี้ก็ จะมาลองใช้เจ้าตัว Chief Clockman ก็แล้วกันนะครับผม Chief Clockman ก็คือน่าจะเป็นตัวระดับ Godly ด้วยนะครับ ก็คือหัวหน้า Clockman นั่นแหละเออซึ่งตามค่าไว้นะครับผม อ่ะดูค่า stat ก่อนไอค่าเริ่มต้นก่อน range boost อยู่ที่ประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ damage เริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน range อยู่ที่ประมาณ สามสิบ cooldown ศูนย์จุดห้า วิ ดี พี เอส ประมาณ สองพัน อ่าออรี่ประมาณไอประมาณ สองร้อยนะไอค่า heal ของออรี่นะ แล้วก็ออรี่ ดี พี เอส ประมาณศูนย์อ้าวแล้วทำไมไม่มีอ่ะก็พอๆกับไอตัว Future Clockman เด๊ะๆแต่มั้งไม่รู้ <laughs> ก็คิดเอาเองก็แล้วกันนะครับ อ่ะ ค่า max สูงสุดอยู่ที่ประมาณ อ่ะ ดูจาก range boost ก่อน range boost อยู่ที่ประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ damage สูงสุดอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน range อยู่ที่ประมาณ หกสิบ cooldown เท่าเดิม ไม่ต้องซื้อ <laughs> ดี พี เอส ประมาณ สามหมื่น แล้วก็ออรี่ฮิลประมาณสูงสุดประมาณ ห้าแสน ด้วยนะ ออรี่ ดี พี เอส ประมาณ หนึ่งหมื่น ซึ่งถือว่าตัวนี้น่าจะโหดสุดแน่นอนถ้าผม คิดไม่ผิดนะ และก็มีข้อดีอย่างหนึ่งของ Chief Clockman ก็คือมันจะมี skill พวกย้อนกลับไออันนี้ด้วยนะ Rewind Clockman เนาะซึ่ง skill ย้อนกลับก็คือทุกครั้งตัวมอนมันไปข้างหน้าปุ๊บ ไอเพราะว่า skill ของ Chief Clockman มันจะทำงาน เออ แล้วก็มันจะกลับไปที่จุดเริ่มต้น เออ ถือว่า ดีเวอร์ไปหน่อยนะ ซึ่งอันเนี้ยผมไม่ได้มาสุ่มนะ เพราะว่าได้มาจากน้องคนนี้เลย นี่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  ก็คือน้องคนนี้ ก็ขอบคุณน้องสิบเก้าวันด้วยนะครับผมก็คือน้องแฟนคลับ ก็ที่ให้ยืมตัวเจ้า Chief Clockman ตัวตะกี้เลยก็ขอบคุณนะครับ ซึ่งจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวผมจะลองใช้งานเจ้าตัวนี้กันเลยนะครับผมเจ้าตัว Chief Clockman อ่ะตามมาเลยนะครับ โอเค ตอนนี้ผมได้เลือกด่านไปที่เรียบร้อยนะครับผม แต่ไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมผม skip ข้ามถึง wave ที่แปดนะตอนนี้ wave ที่เก้าแล้ว เพราะว่าคือผม skip wave ที่ wave ที่เก้าเพราะคือเราจะเราจะวางไอ้เจ้าตัวอันนี้เลย เพราะว่าคือจริงๆ คืออันนี้ผมวาง Chief Clockman ไปแล้วใช่ไหมเออ เมื่อกี้อ่ะผมวาง Scientist Clockman ด้วย เออไป Scientist Clockman ก็ผมได้ไปแล้วนะ ซึ่งก็ได้มาจากไอ้พวก event pass เนี่ย ซึ่งเงื่อนไขเขาบอกว่าต้อง tier หกสิบ เท่านั้นถึงจะได้เจ้าตัวนี้มาแบบฟรีๆเลย ซึ่งมันใช้งานจริงไหมก็ก็ใช้งานได้แหละแต่ว่าไม่คุ้มค่าก็เหอะ มาเดี๋ยวจัดการก็แล้วกันนะอ่ะอุ้ยมัน โอเคเรียบร้อย นี่ไง มันจะมีลูกน้องของ Clock Spider ด้วย ซึ่งอ้าวไปแป๊บเดียวก็ไป <laughs> ไปปุ๊บก็จับไป <laughs> โดนเป็นอ้าวติด stun เดี๋ยวผมวางเจ้าตัวเออ Speaker Repair Drone ด้วย เออ เพราะว่าเดี๋ยวการ stun ด้วยนะ เออ ฝากความหวานด้วย จริงๆ คือ นี่ไง อย่างที่บอก มันจะมีพวก skill ของ Revive Turret ด้วยนะ เมื่อ Chief Clockman ที่ใช้หนึ่ง Turret แล้วก็กลับไปที่จุดเริ่มต้นก็คือ ถ้าเกิดคือตัวมอนมันมันไปข้างหน้าปุ๊บ มันจะได้ได้แค่ตัวเดียว ก็จะย้อนกลับไปจุดเริ่มต้น ก็ซึ่งได้แค่ตัวเดียวเท่านั้น ทุกหมู่ไม่ต้อง <laughs> โอเคนะ อ่ะ อัปเกรดไปก่อนเลย อันนี้ Chief Clockman ก็อัพค่ารวมก็ผมรู้ไปแล้วนะครับผมประมาณ สี่หมื่นสามพันห้าร้อย แต่ว่าถ้านับพวกค่าวางกับค่าเกรดด้วยคืออันเนี้ยประมาณ สี่หมื่นห้าพัน ซึ่งอันเนี้ยก็ เออ พอได้อยู่ เออ ถึงแม้ว่าอาจจะโกงเถอะ แถมตัว Chief Clockman ก็อัพขั้นประมาณหกเวลเท่านั้น เออ ถือว่า เออ ถือว่าโกงมากนะสำหรับตัวเนี้ย แต่ว่ามีลูกน้อง summon ด้วยนะ ไอ้เจ้าตัว Clock Spider ซึ่งอันนี้โอเคนะ แต่จริงๆ คือไอ้ unit ผมมีตัว Legendary นะ ไอ้ Clock Spider ซึ่งโดน nerf ไปแล้ว เพราะว่ามัน nerf แค่ไอ้ damage นะครับผม แล้วก็เพิ่ม buff ไอ้พวก cooldown ประมาณจาก ศูนย์จุดห้า กลายเป็น ศูนย์จุดสองห้า อันนี้ถือว่า อ่ะ เดี๋ยวค่อยลองใช้ที่หลังก็ได้นะ ตอนนอกรอบ เออ ตอนเนี้ยคือเคลียร์ให้หมดก่อน <laughs> ตอนนี้คือผมอัพเจ้าตัว Scientist Clockman ไปแล้วนะครับผม เพราะว่าซึ่งอันเนี้ยก็ค่า max ก็น่าจะประมาณ cooldown สามสิบวิเนาะ ออรี่ฮิลประมาณ หกแสน แล้วก็ไออัพเงินประมาณ พันห้าร้อย ด้วยนะ ซึ่งข้อเสียคือมันขายตัวไม่ได้ด้วยนะ Scientist Clockman <laughs> พอกับ Scientist ที วี Man เลยนะ เออ ก็ เออ ก็ทำใจไปก่อนนะ เดี๋ยวค่อยแก้มือ ส่วนเจ้าตัว Chief Clockman ก็ยังอัพ โอเค เอ้ย ใกล้จะ max ก็ด้วย โอเค อัพตัวนั้นไปด้วยก็แล้วกันนะครับผม แล้วก็ก็คือ เอออันนี้อัปเกรดขั้นสุดท้ายประมาณใช้ประมาณ หมื่นห้าพัน ด้วย โอเค แล้ว Clock Spider มา เฮ้ยเลือดประมาณสามแสนโอเค ใกล้แล้วแหละ อัพขั้นสุดท้ายมา อัพเลย โอเคเรียบร้อย แต่ว่าจริงๆคือ เอ่อดูออร่าคืออันเนี้ย มันเป็นสีทองด้วยนะ เออ ซึ่ง Chief Clockman ก็มันเป็นอะไรที่ โกงมาก แล้วก็มันสามารถ summon พวกไอ้ Clock Spider ด้วย ซึ่งอ่ะดูตัวอย่างไว้ นี่ก็ประมาณห้าแสน โอเค ก็พอรับได้นะ พอๆกับไอ้เจ้าตัว Engineer เมื่อกี้อ่ะ ตัว Engineer ไอ้ Cameraman เมื่อกี้อ่ะ คือมันเพิ่ม buff ให้แล้วนะ ซึ่ง ไม่ใช้ดีกว่า เพราะว่าใช้แค่ Chief Clockman เนาะ ส่วนเจ้าตัว Scientist Clockman อ่ะ อัพไปเลย กลายเป็นป้อม Ultimate Time Barrier เพื่อประมาณหกแสนด้วยนะ เออ ถือว่าโหดเนาะ เอ่อคนตื่นเต้นเป็นเหตุสิ่งนี้มา อัปเกรดไปก่อนเลย เมื่อกี้ไม่ได้อัพตัวเงิน ซึ่งไปอย่างหนึ่งคือ Chief Clockman ก็ไม่มีอะไรพวก splash หรืออะไรสักอย่างนะ มันโจมตีแค่ทีเดียวเนาะ แล้วก็เพิ่มเติมก็คือมันปาระเบิดด้วยนะ เออ มันปาระเบิดนะ ถ้าเปิดเอฟเฟกต์ไปอ่ะ ซึ่งมันเป็นอะไรที่โกงมากนะ อ้าว ป้อม ป้อมพังไปแล้ว <laughs> ที่เหลือก็น่าจะวางตัว Chief Clockman ทีละตัวได้นะ อ่ะ วางเลย โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตตัดช่วงประมาณไว้ที่ ห้าสิบ ก็แล้วกันนะครับผม เพราะว่าเดี๋ยวผมจะลองใช้พวกเจ้า Revive Toilet ก็แล้วกันนะครับผม ซึ่งไปอย่างหนึ่งคือไอ้ skill ของ Revive Toilet ของ Chief Clockman คือมัน cooldown ประมาณ สิบ นาทีด้วยนะ เออ ก็อย่าเพิ่งใช้ ถ้าใช้ปุ๊บคืออันเนี้ยเสียดายของคืออันเนี้ย ไปปุ๊บป้อมพังก็ขออนุญาตตัดประมาณถึงเวทีห้าสิบก็แล้วกันนะครับผม เจอกันนะ ตอนนี้ผมถึงเวทีสี่สิบเก้าแล้วนะครับผม ตอนนี้ ผมวางเจ้าตัว Chief Clockman ประมาณกี่ตัวนะ เจ็ดตัวแล้ว อันนี้ผมวางตัวที่เจ็ดแล้ว ซึ่งอันเนี้ยเดี๋ยวผมจะขายเจ้าตัว Santa ที วี Man ทีม เพราะว่ายกเว้นไอ้เจ้าตัว Scientist Clockman นี่แหละขายไม่ได้ โอเค ทำการขายเรียบร้อยมา อัปเกรด อัปเกรดไป อัพซะ อย่าให้เหลือ ให้กองทัพจับผมเถอะ โอเค มา อัปเกรดไป โอเค ให้เคลียร์เจ้าตัว Madness Scientist Toilet ก่อน เออ อันเนี้ย ลองใช้ skill เลย Revive โอเค Toilet ได้กลับไปที่จุดเริ่มต้น นี่เลยมันได้ผล ซึ่งมันจะเลือกได้แค่ตัวเดียวเท่านั้น ไอ้เจ้าตัวมอน เออ ซึ่งเป็นอะไรที่ดีมาก โอเค เรียบร้อย อ่า โอเค จบไปแล้วนะครับผม ใช้เวลา สิบเจ็ด นาที ยี่สิบแปด วิ ก็ตามนั้นแหละ โอเค เดี๋ยวผมกลับไปที่ล็อบบี้ก็แล้วกันนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวปิดคลิปก็แล้วกันนะครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับผมสำหรับในคลิปวันนี้นะครับผม ซึ่ง ถ้าใครอยากได้เจ้าตัว Chief Clockman ก็สามารถไปหา Clock Event Shop ได้นะครับผม ก็จะมีกล่อง อันนี้ ซึ่งก็คือกล่องอันเนี้ย ก็จะมีโอกาส ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ที่จะได้ตัวเจ้า Chief Clockman ด้วยนะครับผม ซึ่ง มันมีคนได้ประมาณ เจ็ดพัน ห้าร้อยหกสิบคนแล้ว เออ ก็ได้กันเยอะมากเลยนะ คนส่วนมากคือนะ น่าจะยังไม่ได้เจ้าตัว Chief Clockman เนาะ ก็ใครยังไม่ได้ก็รีบมาสุ่มด้วยนะ ก่อนที่อีเวนต์มันจะหมด เออ ก็ตามนั้นเลยนะครับ ส่วนตัวนี้คือมันไม่ใช่ตัวของผมนะ มันเป็นตัวของน้องแฟนคลับด้วยนะครับผม ก็ขอบคุณที่ยืมเอารีวิวตัวนี้ให้นะครับ ก็ขอบคุณจริงๆนะ ซึ่งเดี๋ยวคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ดีกว่านะครับผม ก็ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับผม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆก็ไลฟ์สตรีมของผมด้วยครับ ส่วนสตรีมแล้วก็คลิปทุกวันก็ผมได้ไป intro ไปแล้วนะครับผม ก็ไปดูใน intro ได้นะครับ ไปแล้วนะครับ ทุกคน ไปแล้ว บ๊ายบาย